เขาก็จะมีไอ้ตัว หัวนาค ถามว่าอะไรอะไรเนี่ย เป็นพวงอุบะนะครับ
วงอุบะอ๋อ
พวงดอกไม้ที่คาย ที่คายออกมาจากปากนาคก็เรียกพวงอุบะ ตัวนี้จะเป็นหน้าบันที่ถอดออกมา ส่วนส่วนอันนี้ที่ที่เราเคยได้ยินกันว่าเป็นทับหลังนะครับอันนี้คือทับหลัง แล้วถามทับหลังไม่ใช่ทับหลังเรานะครับ เป็นเป็นทับหลังหัวเสา
ทับหลัง
เออเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก็จะเห็น ที่เรียกร้องกันเอามาคืนจาก
ถ่ายกัน
แต่อันนี้ก็เป็นลักษณะทับหลัง
อันนี้ตัวอย่างหรือว่าของจริงครับเนี่ย
อันนี้ของจริงครับ
อ้าว
ของจริงที่ที่ไม่ได้ยกขึ้นไปข้างบน รอบไม่ดีนะครับ
อ้าวอ้าวอ้าว บอกคนเจ้าชู้จะโดนน้ำสาด
นั่น เป็นชายไม่ชู้
ไม่เชื่อหรอก
มันงูไม่พิษ
ผมไม่เชื่ออะไรสักอย่าง พูดมาผมไม่เชื่อ
เป็นผู้สุดโต่งไปข้างหนึ่ง
เชื่อ ใช่ไหมคุณหมอ เชื่ออะไรไม่ได้นะ
นั่นแหละให้แกเตรียมตัวดีๆนะผมเป็นอยู่ที่แกอยู่ตอนขับรถมา
ค่าจบค่าจบ
ตื่นแต่เช้าตื่นตั้งแต่เนี่ยตื่นตีสี่ครึ่งแล้วออกมาสวดมนต์เสร็จก็ออกมาเดินโอ้อากาศมันดี
จริงๆเมื่อก่อนเขามีประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ แต่ว่า เชื่อว่าเขาเขากลัวเราไม่เหนื่อยเขาก็เลย เอาประตูทางเข้ามาตรงนู้นให้เดิน ยาวๆหน่อย
เป็นคาสิโนเลย
เออ กลัวจะกลัวจะแวบ
ไอ้ตรงนู้นก็ประตูทะลุนู้นก็ขายของที่ระลึกได้
ๆครับครับ
ก็เลยต้อง
อ๋อ น่าจะเป็นเหตุผลหลัก
ครับครับผม
น่าจะเป็นเหตุผลหลักเพราะเมื่อก่อนในร้านค้าอยู่ในแถบนี้ เสร็จแล้วถ้าเข้าประตูนี้ปั๊บคนก็จะไม่ไปร้านค้า
ครับ บังคับนะ
แล้วเดี๋ยวนี้ร้านค้าไม่มีแล้วเหรอ
นี่ครับมีอยู่ตรงนู้น เป็นชุมชนร้านค้าต่างหาก
ที่จอดรถ ตอนลงรถปั๊บเจอร้านค้าปุ๊บ
ผักผักไทยนะ นี่นี่ส่วนตัว
เราจะไปเจอนักปั่นจักรยานไทยไอติม
ตรงไหนดีหลวงพี่
มาทีไรก็ถวายทุกทีเลย
ช่วงช่วงช่วงบอยจะถ่ายเข้าประตูซุ้มงามๆเลย
คนเป็นคนไม่ให้เข้าใช่ไหมเนี่ย โอ้เสียงดังมากเลยหลวงพี่ ผมปิดเสียงหน่อยนะ
ได้
อ่าอันนี้รถ
รถถัง
สมัยชัยวรมันนะฮะ
รถถังรถถังถังขยะ
เขาเขาทำไว้ทำอะไรพระอาจารย์
เอาไว้เก็บใบไม้เก็บอะไรเงี้ยเขาจะไปทำปุ๋ย ปุ๋ยชีวภาพ
อืม แล้วทำไมไอ้โครงสร้างตัวนี้ไม่เอาหินทำเหรอครับ
อ๋อมันหินตอนนั้นมันมันรีดไม่ได้ไง
อืม อืมอืม
แกะหินกลม
อ่ะล้อล้อนี่ก็น่าจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหินเลยสมัยนั้น มี
นี่ต้นมะม่วง
ไปยังเหรอพี่
สามศูนย์ศูนย์เก้า
จ้าจ้า
ทำไมลักษณะปราสาทถึงมีลักษณะ ทรงเดียวกันหมดเลยอะ
คนคนออกแบบนี่ก็จะเรียนแบบจากคนที่ออกแบบมาก่อน อ่า
อ๋อ
คือส่วนใหญ่แล้วครับ เอาขออนุญาตขออนุญาตเล่าให้ฟัง ด้วยกันทุกคนแล้วกันไม่มีความรู้อะไรหรอกแต่ว่าก็ก็เล่าตามที่ที่พอรู้มาบ้าง <laughs> ปกติแล้วนะฮะ อ่ะ คือ ปราสาทน่ะ ปกติแล้วเขาทำเป็นถ้าเป็นบ้านเราทุกวันนี้ก็จะเป็นลักษณะศาลพระภูมิแต่ว่ามันเป็นมันเป็นที่อยู่อาศัยของเทพเจ้า
อ๋อ
ฮะปราสาททุกทุกแห่งทั่วประเทศไทยหรือว่าที่ตามเขมรตาม ประเทศใกล้เคียงของเรานะครับภูมิภาคนี้เป็นภูมิภาคของขอมสมัยขอมปกครองเนี่ยกษัตริย์ของขอมก็จะ <coughs> พากันสร้างปราสาทเป็นจารึกยุคสมัยของตัวเองเอาไว้ เหมือนกับเหมือนกับ ถ้าถ้ากษัตริย์ในศาสนาพุทธก็จะสร้างวัดประจำรัชกาลอะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
เอออันนี้ก็เป็นปราสาทประจำ ประจำรัชกาลเหมือนกันแต่เป็น
ปราปราสาทไม่ใช่วังใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่วังครับ
อ๋อ
ปราสาทเป็นที่สิงสถิตของเทพเจ้า การสร้างปราสาทนี่เขาจะจำลองจำลองที่สร้างปราสาทนี่เป็นเอ่อเป็นเขาพระสุเมนเป็นเป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์กลางการปกครอง อ่ะแล้วปราสาททุกที่ก็จะมีน้ำล้อมรอบนั่นเป็นเหมือนกับว่าอยู่ในกลางมหาสมุทรล้อมรอบ อันนี้ต้องรออาจารย์วันดี ช่วงบ่าย
อืม
ท่านจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องมัคคุเทศก์มาเล่ามาบรรยายให้ฟังผมจะพูดในฐานะช่างแกะสลักหิน
อ๋อ
<laughs> อย่าไปถามผมนอกเรื่องเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเคเลย
เดี๋ยวมัน มันมันจะหน้าแตก <laughs> เออครับผม
งั้นเดี๋ยว จะได้เจาะเจาะให้ถูกประเด็นอ๋อ
อาเชิญเลยครับเชิญที่ต่อไป
อายุประมาณกี่ปี
อายุประมาณกี่ปีปราสาทเอ่อ เมืองต่ำนะครับ สร้างอยู่ประมาณยุคพัน พันหกร้อยปีเอ้ยศตวรรษที่สิบหกก็คือพันหกร้อยปีหลังจากที่พระพุทธเจ้าเรานิพพาน เออ กี่ปีก็บวกลบคูณหารเอาเอง
สร้างก่อนพนมรุ้งใช่ไหมคะตรงนี้
ที่นี่จะ ไม่ไม่มีหลักฐานระบุนะครับแต่ว่าจะอยู่ใกล้เคียงใกล้เคียงกันกับพนมรุ้งพนมรุ้งก็อยู่ประมาณพันหกร้อยห้าสิบ ที่นี่ก็อยู่ประมาณพันหกร้อยหรือพันหกร้อยห้าสิบประมาณนี้ใกล้เคียงกันฮะ
แล้วหินก้อนไหนที่อาจารย์แกะสลักไว้บ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับเออแต่ที่เรามาตรงนี้นะครับพาหลวงพ่อสมบูรณ์มาดูหินว่าที่ขนมาจากวัดมีก้อนไหนบ้าง
รู้รู้เหรอครับ
เออรู้ครับเพราะมันเป็นหินครับ
อืม
หินทรายกับหินศิลาแลงเนี่ย <coughs> มันจะมีแหล่งแหล่งที่อยู่
ต่างกันใช่ไหมครับ
ต่างแหล่งต่าง ที่กัน
เอาพี่
เออแล้วทรายเนี่ยเราก็ดูแหล่งแหล่งที่มารู้ออกว่าแหล่งที่มามาจากทางไหน เอออย่างเนื้อหินที่ไปสร้างพิมายก็จะเป็นหินทรายสีขาวหินหินทรายสีขาวนี่เอามาจาก แถวสีคิ้วก็จะมีแหล่งหินตัดโบราณให้เห็นอยู่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ถ้าไปดูที่พิมายนะครับก็จะมีหินทรายสีชมพู ที่เป็นเอ่อเหมือนเขาเรียกอะไรล่ะหินดินดานน่ะ อ่าอันนั้นก็เอามาจากแถวด่านขุนทด แถวละแวกใกล้เคียงกันนะฮะแต่ที่นี่เราสังเกตดูไหมมันไม่มีภูเขาหินทรายให้เราเห็น
อืม
อ่า
เขาเอาไปหมดแล้วเหรอ
ไม่ใช่เอาไปหมดแล้ว ที่นี่ไม่มีแหล่งไม่มีแหล่งภูเขาหินทรายโผล่ให้เห็นนะครับ
ต้องไปเอาจากนู่น
ที่เอามาก็คือเอามาจากวัดหลวงพ่อ อันนั้นเป็นแหล่งหินที่ที่เราไปดูที่เรานอนพักอยู่ทุกวันนั่นแหละนั่นแหละคือแหล่งที่เขาตัดหินมาสร้างปราสาท
อืม
ให้หลวงพ่อช่วยกันแบกกลับคืน
นะ
ทำไมทำไมการไอเนี้ยคือเขามาทำใหม่ใช่ไหมไอหินที่เป็นก้อนเหลี่ยมๆใหม่ๆเนี่ยน่าจะป่ะ
เอ่อจริงๆก็หินเก่าแหละครับแล้วเขามีการมาบูรณะกันใหม่คือจัดเรียงเขารื้อรื้อของเก่าแล้วก็ทิ้งรหัสเอาไว้ ทิ้งรหัสเอาไว้แล้วก็เอ่อเอาจับมาต่อกันใหม่
การการวางหินนี่เขาเขาวางแบบนี้อ่ะจริงๆแล้วความคนโบราณเขาวางแบบนี้ป่ะหรือว่า
ก็ก็ตามตามนี้ครับตามนี้
ลายลาย ลายมันไม่ครบใช่ไหมครับ
มันไม่มันไม่แบบไม่สับหว่างอะไรเงี้ยฮะมันแข็งแรง
อ๋อมันมันจะมีบางบางส่วนที่สับหว่างบางส่วนที่ไม่สับหว่างแล้วแต่แล้วแต่ก้อนหินที่เราเอามานะครับคือคือพูดในฐานะที่ผมเป็นช่างช่างแกะนะบางทีช่างมันก็ไม่อยากไปเอาก้อนใหญ่ก้อนอะไรมามาให้เอ่อมันมันเสียเวลาพูดง่ายๆมีหยิบฉวยอยู่ข้างๆแล้วก็เอามาเรียงเรียงที่พอจะต่อพอจะจ้อยกันเข้าได้
อืม
นี่สังเกตดูไหมครับไอ้ตามปราสาทนี่จะมีรู <coughs> รูเป็นหลุมถามว่าเขาเอาไว้ทำไม
ยกหิน
อ่ะ
ร้อยลากมา ให้ให้ช้างลากมา
เอาไว้แทงไง
รูหลุมไหน
มันรูหลุมตังตรงตรงก้อนหินนะครับ
มันมันทะลุป่ะฮะ
เนี่ย ไม่ทะลุครับ
อ้าวเหรอ
อ่ะ ไม่ทะลุ
ทะลุแล้วแบบ ใช้แบบแทงเข้าไปแล้วก็ยกอะไรเงี้ย
คือ ตอนตอนเรียงก้อนหินนะครับ อันนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็นที่เขาผ่าหินมา ผ่าหินมาเสร็จแล้วพอมาแกะลายปั๊บมันเฉือน มันมันโดนไอ้นี้นิดหน่อยเออ ช่างมันอาจจะ <laughs> โทษนะอาจจะอาจจะขี้เกียจหน่อยก็เลยว่าเออเอาอันนี้ก็ได้เพราะว่าได้แกะลายแกะอะไรแล้วหรือว่าในขณะนั้นน่ะหน้างานเราไม่มีไซส์หินที่จะมาทำอันนี้ให้พอดีเราก็เอาในส่วนที่ใกล้เคียงเข้ามาทำ มันก็เลยเหลือเหลือเศษรอยเจาะให้เราเห็นอยู่รอยเจาะนี่อาจจะเป็นการ ขนย้ายขึ้นมามาเรียง การเรียงอ่ะถ้าเราถ้าเราเอาเชือกมัดนะครับเอาเชือกมัดอย่างนี้เวลาเวลายกหินออกอ่ะ
ติดเชือก
มันมันจะจัดหินลำบาก มันจะจัดลำบากแต่ว่าถ้าเราเจาะรูเข้าไปเนี่ยเจาะรูเข้าไปแล้วเอาลิ่มแล้วก็เชือกโยงขึ้นไป
อ๋อ
อ่ะเชือกโยงขึ้นไปเราก็จะจัดหน้าหินให้เรียบเสมอได้เลยโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องมายกเอาเชือกรัดออกอีกใช่ไหม อ่าตอนนี้มันก็เลย
อืม
<coughs> ก็เลยจะมีมีให้เห็นอยู่ตลอดไอ้รูตัวนี้เนี่ย
อ๋อ
จะมีให้เห็นอยู่ตลอดแล้วถามว่า
เข้าใจแล้ว
เราต้องแกะสลักก่อนแล้วค่อยเอาขึ้นมาไหม
แกะทีหลัง
ดูลักษณะการทำงานแล้วนี่นะครับเราจะเอามาเรียงก่อน
อ่า
แล้วค่อยมาแกะสลักทีหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดในยุคนั้นมาเห็นนี่ก็จะมีนั่งร้านมีอะไรเต็มอาจจะมีโรงครัวมีคนทำกับข้าวทำอะไรอยู่แถวนี้แล้วอีกบางแผนกบางส่วนก็อาจจะรับสิ่วรับอะไรรอ อ่าคนที่ทำก็ทำไป ในระดับหัวหน้าเขาก็จะมาให้ทำในในส่วนงานที่สำคัญสำคัญ แล้วสงสัยสิว่า ลายอันนั้นคืออะไร อันนี้ก็เขาเรียกว่าลายพระพิษณุปราบนาค
ไหน
เออส่วนรายละเอียดก็รอถามอาจารย์บัณฑี
<laughs>
พระวิษณุเหรอครับ
อ่ะพระพิษณุก็คือพระนารายณ์ อ่ะ
อ๋อ
ทุกทุกอันมีความหมายหมดเลยฮะ
มีครับจะมีการเล่าเรื่องเรื่องที่ที่มาเล่าในนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาที่เขานับถืออยู่
อืมฮินดู
อ่ะ ศาสนาฮินดูอ่ะ
แล้วอาจารย์ครับที่ที่อันนั้นคือหลุดออกใช่ไหมครับที่ร่อนร่อนออกแล้วครับ
นะครับ
ลายหายอะ
มันมีบางอย่างที่มันแตกมันหักจริงๆแล้วปราสาทนี้ไม่ได้อยู่ในสภาพนี้นะครับ
อืม
กองระเกะระกะ
ที่ที่อยู่ในสภาพนี้คือมีการ
กองกองอายะ
มีการบูรณะแล้ว มีการซ่อมแล้วแต่ว่าการซ่อมวิธีการซ่อมเนี่ยเขาเขาจะไม่เอาวัสดุใหม่เข้ามา
อ๋อ
เข้าเข้ามา เทียมพูดง่ายๆไม่เอามาเทียมหินเดิมก็ถ้าเป็นหินเดิมเขาก็จะหล่อจะอะไรไปเลยให้เป็นอีกวัสดุหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะสะดวกเวลาเรามาเช็คอายุโบราณสถาน จะไม่สับสนว่าเออถ้าเอาหินเอาหินใหม่มา เอ่อร้อยปีให้หลังมาบูรณะใหม่แล้วก็เอาหินใหม่มาเขาก็จะมาเช็คสับสนว่าเอ๊ะมันสร้างเมื่อพันปีที่แล้วหรือว่าร้อยปีให้หลังอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เลยเอาเอาวัสดุอื่นมาใส่ในส่วนที่ขาดหายที่หาไม่ได้
อาจารย์สังเกตตรงไหนคะว่าเขาเอาเรียงก่อนแล้วถึงมาแกะสลัก
เออ สังเกตตรงไหนก็คือตรงนี้ครับ นี่บอกได้ง่ายๆเลย นี่ตรงนี้เออ เขาจะมีการเรียงหินให้ได้รูปทรงที่ใกล้เคียง เสร็จแล้วก็จะมามาดีดเต้ามาตีอะไรก็ว่ากันไปตามหลักของช่างนะครับ แล้วก็มาเซาะหิน เซาะออกคือเรียงให้มันชิดก่อนแล้วก็มาสกัดหินส่วนที่ไม่ต้องการออก
อ๋อ
เนี่ย
ตอนแรกนึกว่าเป็นก้อนๆสี่เหลี่ยมแล้วมาเรียงปรากฏว่าเขา
ถ้าถ้าเรียงลักษณะนั้นเนี่ยมันมันยากต่อการปรับแต่ง แต่เขาเอาหินมาเรียงเรียงก่อนเสร็จแล้วก็ มามาสกัดทีหลังนี่รอยสกัดก็ยังยังฟ้องให้เราเห็นอยู่ว่าเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าเออเขา
ไม่ใช่หินเป็นอย่างนั้น
เออไม่ไม่ใช่หินมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าเขามาสกัดออกสกัดไล่ทีละ
อ๋อ
step step แล้วโครงสร้างพวกนี้เนี่ยเมื่อก่อนเขาก็จะเป็นเป็นการ เรียงเรียงก้อนหินโดยการเช็คดูถ่วงดุลน้ำหนักเอาแต่ว่าตอนหลังมามาสร้างนี่เขาจะมีมีการหล่อเสารับ ข้างใน เพราะว่าถ้าถ้าเรามาทำแบบนั้นศูนย์ถ่วงมันอาจจะหนีอาจจะอาจจะไม่ ไม่แข็งแรง ความแข็งแรง
อืม
<coughs> แล้วอย่างที่ว่าเนี่ยตัวทับหลังอ่ะ ที่เล่าให้ฟังอยู่ข้างบนว่าทำไม <coughs> เขาเรียกทับหลังทับหลังก็คือ เอาหินเนี่ยมาวางพาดเสาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นเสาประดับกรอบประตู อ่าตัวนี้เป็นเสาที่รับน้ำหนักส่วนนี้เสารับน้ำหนักอันนี้เสาประดับกรอบประตูอันนี้คือประตูคือธรณีประตู เด็กรุ่นหลังอาจจะไม่รู้จักธรณีประตู อ่าอันอันนี้คือธรณีประตูก่อนที่จะก้าวข้ามไปเนี่ย คนไทยโบราณเราก็จะมีมีบ้านที่มีธรณีประตูใช่ไหม
ใช่
เออข้ามข้ามธรณีประตูเข้าไปแล้วถึงจะเข้าไปในตัวบ้านอย่างนี้นะ
ครับ
เออ ส่วนไอ้ทับหลังตัวนี้นะ เขาก็จะมีหน้าบันมาทับบนทับหลังอีกทีหนึ่ง เออเป็นตัวรองรับน้ำหนักของหน้าบัน ฉลาดไหม เพราะถ้าถ้าไม่มีทับหลังตัวนี้เนี่ยแทนที่จะเป็นหินก้อนๆธรรมดาก็ทำเป็นตัวโชว์ไว้ด้วย อ่ะเราเข้าไปดูข้างใน
เวลาเรียงเรียง เออมัวแต่ไป
<laughs> เนี่ยดูถามว่า
เหมือนของหลวงพ่อเอ้ยของ
รู้รู้ไหมว่าหิน
ของที่
มาจากหลวงพ่อเราดูยังไงเราไปดูเนื้อหินที่นั่นแล้วมันมันหินทรายนี่จะมีชั้นหิน
อ๋อ
อ่า
แต่ก่อน
ทุกก้อนจะมีชั้นหินแม้กระทั่งทับหลังที่บอกว่าเอามาจากชิคาโก้นี่มันของจริงของปลอม ของจริงของปลอมเรารู้ได้เพราะว่า มันมีทับหลังเศษหนึ่งติดอยู่ที่ปราสาทอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนที่ได้มาน่ะ ถามว่าลายหินมันเหมือนลายไม้นะ ลายหินกับลายไม้ก็จะเหมือนกัน มันจะเชื่อมต่อกัน ลักษณะใกล้เคียงกัน มันจะไม่กระโดดไปมาก การการเกิดหินเนี่ยมันมันจะมีแหล่งของมัน แล้วก็ถ้าหินก้อนเดียวกัน ลายมันก็จะเชื่อมต่อกัน
อืม
นะนี่ลักษณะอย่างนี้นะเราเราก็จะเห็นได้หมดเลย อันนี้เป็นลายถ้าเป็นไม้เราจะเรียกว่าอะไร ลายชั้นปีใช่ไหม
ใช่
เออเป็นชั้นปี อันนี้การเกิดตะกอนหินก็จะเหมือนกัน
อันนี้ชั้นหลายหลายล้านปี
เออ เออ ก็อาจจะมีตะกอนไหลมาทับถมกัน แล้วก็แห้งไป แล้วก็ปีหลังมา แล้วก็แห้งไป แล้วก็เกาะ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 หนาพอกหนาขึ้นไป เป็นชั้นหิน
หนึ่งสอง
เพราะฉะนั้นหินแต่ละก้อนก็ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดภายในปีเดียว มันจะอัดตัวแข็งตัวกันไปเรื่อยๆ
ตกลงทับหลังละลายนั้นอันแท้หรืออันเทียม
เพราะ ที่จริงเขาเขาไม่ไม่อยากบอกว่าเป็นอันแท้อันเทียม
เพราะว่าเทียม
แต่เขาอยากให้คนไปหาคำตอบ
ศึกษาเอาเอง
อ่าอยากให้คนไปหาคำตอบ เพราะว่าจะได้แม่ค้าแถวนั้นจะได้มีรายได้
อ๋อตอนนี้เข้าใจคำตอบแล้ว
แต่ถ้าเราถ้าเรารู้คำตอบแล้วเราก็ไม่สงสัยและอย่างอย่างหินก้อนนี้เราจะรู้ได้ไงว่าข้างบนก้อนหินมันจะเป็นยังไง
ดอกบัว
อันไหนอันไหนเป็นส่วนล่างอันไหนส่วนบน จริงๆส่วนนี้น่ะจะเป็นส่วนบนของก้อนหิน ถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นส่วนบนของก้อนหิน ก็เพราะว่ารอยไหม้มันอยู่ข้างบน
รอยไหม้ของแดด
หินมันจะมีเปลือกหิน อย่างอันนี้นะหินที่โดนแดดโดนอะไรมากๆเนี่ย มันก็จะมีมีเปลือกเขาเรียกว่ามีรอยเกรียมเกรียมของหน้าหิน ถ้าผ่าเข้าไปเนื้อหินข้างในก็จะก็จะอีกสีหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นหินอันนี้น่ะหน้านี้คือคือหน้าหินข้างบน ส่วนอันนี้คือด้านล่าง
ใส่ผิดทางนะครับ
ไม่ไม่ใช่ใส่ผิดทางก็เรียงอันไหนได้ก็เรียง นี่ดูดูลักษณะอันนี้การการเรียงหินของเขาเขาจะเรียงก่อนแล้วค่อยมาปรับแต่งให้เสมอทีหลัง
มีรูก็เอาอะไรมายัดยัดมา
อันไหนที่มันแทรกได้ที่จะพอดีก็แทรกไป
จริงไหมที่บอกว่าเขาสั่งตัดหินที่นี่แล้วค่อยไปตัดที่นู่น
ถ้าเป็นทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นสั่งทางออนไลน์ ที่เอาหินมาเนี่ยเขาไม่ได้ปั่นรถจักรยานมาแล้วไม่ได้เดินมาอย่างเดียว แต่เขาลากหินมาด้วย
อืมใส่กระบะ
ถ้ามีช้างไงช้างลากมา
ก็ก็ช้างก็ส่วนหนึ่งแต่แต่ช้างเนี่ยคิดว่ามันจะไม่เหนื่อยเป็นหรือว่ามันจะยกหินมาวางบนไอ้ตะแคร่ที่ที่ลากมาอย่างเดียวไหมก็มันก็ต้องใช้แรงคนในการจัดการเนี่ยเพราะฉะนั้นความเหนื่อยมันก็มันก็ต่างกันกับที่เราปั่นรถจักรยานมาอยู่แล้ว
โยมพัดสนใจไอ้เสากลึงอันเนี้ยถ้าเขาคนสมัยก่อนเขาใช้วิธีอะไรในการกลึง
ก็เคยเห็นที่เขาเออนั่นไหมครับเคยเห็นที่เขาพันพลุไหม เขาจะใช้เขาจะใช้ล้อเกวียน
มาฮะ
ล้อเกวียนในการขับแล้วใช้สัตว์
เดินอ๋อ
สัตว์ นึกออกนะครับเนาะ แล้วก็จะมา มาใช้ปลายเหล็กในการเสี้ยมเสี้ยมร่องมันก็จะหมุนอันนี้ผมยังใช้อยู่เลยทุกวันนี้ผมผมยังใช้วิธีกลึงแบบนี้อยู่เลย
อ๋อ
ตั้งกลึงอย่างนี้ก็มีแท่นข้างแล้วก็มีไม้เสียบกลึงกลึง จริงๆไม่ไม่ได้พัฒนาไปจากคนเก่าคนก่อนเขาเยอะเท่าไหร่ในในเรื่องการกลึงนะฮะ และการการเททองเหลืองการหล่อทองเหลืองก็ยังใช้วิธีโบราณอยู่ทุกวันนี้นะ
อืม อืม
เออ ถึงจะมีเครื่องไม้เครื่องมือไฮเทคเทคโนโลยีสูงอะไรก็อาจจะเป็นเรื่องการควบคุมแต่วิธีการเดิมๆเนี่ยมันก็จะ เหมือนกับโบราณเหมือนกับถอดแบบมาจากโบราณ
อย่างเสาใหญ่ขนาดไหนก็ลักษณะเดียวกันคือใช้สัตว์เดินเอาแล้วก็อ๋อ
อ่า ก็วนวนกลึงเอาแต่เนื้อหินมันก็จะเป็นเนื้อหินอีกแบบหนึ่งที่ที่เขาเอามากลึงดูสังเกตดูเนื้อหินตัวนี้มันจะละเอียดกว่าเม็ดจะละเอียดกว่าพวกนี้
อืม อืม
อืม
ถ้าถ้าอย่างนี้เนี่ย
กำลังจะถามอยู่
ประสบการณ์อาจารย์เนี่ยก้อนหนึ่งกี่กี่กิโลกี่ตันนะ
ถ้าถ้าตัวนี้เนี่ยหนักไม่อยู่ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบกิโล ถ้าถ้าขนาดนี้นะครับ
อืม
ผมเคยเคยวัดอยู่น้ำหนักมันจะได้อยู่ประมาณเอ่อ ลูกบาศก์เมตรละ ประมาณใกล้เคียงตัน ลูกบาศก์เมตรนะฮะสี่เหลี่ยมก้อนแท่งสี่เหลี่ยมเนี่ย
อืม
เราเอาเอาหินไซส์เล็กๆมามาชั่งน้ำหนัก เพราะว่าผมต้องต้องขนถ่ายไปที่หน้างานด้วยผมก็ต้องคำนวณให้ให้รถบรรทุกเขา ก็อยู่ประมาณ ประมาณตันประมาณตันหนึ่งตันอะไรประมาณนี้แล้วแต่แต่ว่าหินถามว่า หินขนาดเท่ากันหนักเท่ากันไหมไม่เท่านะครับ
ไม่เท่า
ถามว่าทำไมไม่เท่าเพราะว่ามวลอนูในการ เกาะติดของมันน่ะมันต่างกันและหิน
เหมือนตัวนั้นละเอียดใช่ไหมตัวนี้หยาบ
เออ ใช่ตัวละเอียดมันก็จะหนักมากกว่า แล้วยิ่งถ้าเป็นพวกหินเอ่อหินอ่อนหินแกรนิตเนี่ย ถ้าลูกบาศก์เมตรเท่ากันเนี่ยหินอ่อนจะหนักกว่าหินพวกนี้ จะหนักกว่าหินทรายเพราะหินทรายนี่มันมีรูพรุนเยอะ
อืม
แต่รูพรุนนี่มันมันดีมันดีต่อการก่อสร้างอย่างหนึ่งก็คือ มันจะดูดซับความร้อนข้างนอกเพราะมันมีโพรงอากาศดูดซับความร้อนข้างนอกแล้วก็ เราอยู่ข้างในนี่ความร้อนก็จะ ไม่ไม่เข้าไปถึงก็ถือว่าเป็นฉนวนในตัวก็ส่งถ่ายความร้อนได้น้อยแต่ว่ามันจะเก็บกักความร้อนไว้ในนี้ ถ้า ตอนเย็นอากาศหนาวๆเราเอาหลังมาพิง
อุ่น
ก้อนหินเนี่ยก้อนหินยังอุ่นอยู่เพราะมันเก็บความร้อนเอาไว้ เราไปดูตรงไหนต่อ นี่เราเอาไว้นานๆตัวนี้มันก็จะเป็นเปลือกหิน
โอ้ยอันนี้มันเป็นแท่งขึ้นมาเลยนะ
อ่า มันมันจะเป็นเปลือกหินเพราะว่าโดนไอ้นี่มันโดนโดนความร้อนตลอด
โดนความร้อน
เออแล้วข้าง
โดนโดนความร้อนแล้วก็ฝนใช่ไหมมันก็กระเทาะออกมาเป็น
อ่า
เป็นแผ่น
อันนี้อันนี้ใหญ่มากเลย
เออ
อันนี้เป็นกลีบบัว
ครับผมสวัสดีครับเจ้าของบ้าน เอ้าทำไมจงกระเบนหายไปไหนแล้วล่ะนะ
นาคี
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ตัว เราจะสังเกตเห็นนะครับปราสาท ที่อยู่ในพื้นล่างที่อยู่ในพื้นราบส่วนใหญ่แล้วหรือไม่อยู่ข้างบนก็ช่าง
นาคีมาถ่ายกันที่นี่
ก็จะก็จะมีสระน้ำสระน้ำตัวนี้เขาเรียกว่าบาลาย ไอ้ตัวตัวบาลาย ก็จะเหมือนจำลองว่าองค์ปรางประธานตรงนั้นน่ะเป็นเขาพระสุเมนและตรงนี้ก็เป็นมหาสมุทร น้ำตัวนี้น่ะก็จะเอาไปทำพิธีข้างใน ก็จะมีแหล่งน้ำอยู่ทุกที่ ตัวตัวหัวนาคนี่จะไม่เหมือนที่อื่น หัวนาคศิลปะสมัยบาปวนนี่จะเป็นหัวนาคหัวโล้น นาคหัวโล้นแล้วก็มีมีพวงอุบะจริงๆแล้วจะมีพวงอุบะย้อยลงมาตรงนี้
แต่ว่าขาดขาดหายไป
แล้วขาดหายไปหักไปยังอาจจะมีตัวที่สมบูรณ์อยู่ แต่ยังว่าแหละมัน มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน
บาปัวนี่คือสมัยไหนคะ
บาปวนนี้อ่า ถ้าถามว่าเป็นสมัยไหนถ้าเป็นพศนะครับก็อยู่ประมาณพุทธศตวรรษที่สิบหก มันจะมียุคของบาปวน
น้ำน้ำนี่แห้งไหมครับหน้าแล้ง
หน้าแล้งอันนี้อันนี้ไม่แห้งนะ คนสมัยก่อนเวลาเขาจะไปสร้างอะไรเนี่ยเขาจะไปเช็คแหล่งน้ำก่อน
อืม
เขาจะไปดูแหล่งน้ำว่าแหล่งน้ำที่นั่นอุดมสมบูรณ์ไหม อย่างพระสมัยก่อนๆท่านจะไปขุดน้ำก่อนไปขุดบ่อก่อนถ้าบ่อตรงไหนมีน้ำออกดีน้ำอุดมสมบูรณ์ท่านก็จะไปตั้งวัด แต่ทุกวันนี้จะไปหาทำเลตามภูเขา ท่านอาจจะชอบรีสอร์ทก็ได้
อืม
นะเพราะว่าบรรยากาศดี
ตากอากาศ
สงบ
น้ำประปาภูเขาค่ะ
เออเออก็ต้องมีแหล่งน้ำก่อนนะครับสรุปง่ายๆก็คือถ้าจะไปสร้างสร้างวัดสร้างโบราณสถานอะไรเนี่ยก็จะมองถึงถึงเรื่องปัจจัยความเป็นอยู่
อืม
อ่ามีน้ำเหมาะสมไหมอยู่ไกลไหม
เขาเรียกเห็นบอกเลยนะ
อ่า เอาไปทำที่บ้านไหมครับเนี่ย
มะม่วงโบราณ
ต้นมะม่วงนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้
ตั้งแต่สมัยนู้นหรือมั้ง
มะม่วงป่า คน
เป็นลูกไหมครับเนี่ย
อยู่ยงคงกระพัน
ผมไม่เคยเห็นเป็นลูกแต่มันก็น่าจะเป็นนะเพราะว่าธรรมชาติของต้นไม้ต้องเป็นลูก อ่า จะมีหน้า หน้ายักษ์อยู่ตรงหน้าบัน ทุกที่ มีแทบทุกหน้าบัน ไอ้ตัวนั้นเขาเรียกว่าอะไร
อันนั้นเรียกว่าพระราหูหรือเปล่า โอ้ หนุมานหรือเปล่าครับ
อ่า
ละลายป่ะครับ
อ้าว
ใช่ไหมครับ
ใครใครเรียกว่าอะไรบ้าง เอา ถามคนอื่นด้วยเขาว่าอะไรเขาว่าเป็น
น่า
กุมประกัน
หน้าอะไร เออ
พระราหู
เออ
อ่าพระราหูแน่นอน
เออ อันนั้นเขาเรียกราหู จริงเขาเรียกว่าเกียรติมุขหรือว่าหน้าการ
อ๋อ